ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่พวกเรา จะได้แต่งงานกับเขาสักทีนะเพื่อน <laughs> ว่าแต่
เธอเลือกใครเหรอเลือกฉันใช่ไหมไอ้เธอเลือกฉันต่างหากเล่า เฮ้ยแต่เธอบอกว่าเธอเลือกฉันนะเพราะว่าฉันหล่อสุดอะ
ไม่ใช่แล้วเธอเลือกฉันต่างหาก
เฮ้ยเลือกฉันเลือกฉันเพราะฉันสูงสุด
สรุปแล้วเธอตัดสินใจได้หรือยังอะว่าเธอจะเลือกใคร ไม่รู้อ่ะ ฉันตัดสินใจไม่ถูกเลยอะ ฉันไม่เลือกใครเลยได้ไหม
ไม่ได้นะเธอต้องเลือกเดี๋ยวนี้
จากที่ดูแล้ว พวกเขาก็ดูหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย เลือกไม่ถูกเลยอะ
<laughs> ถ้าเลือกไม่ถูก น้อง TV Woman มาแต่งงานกับพี่ไหมจ๊ะ พี่ทั้งหล่อทั้งรวยมาก และที่สำคัญเพื่อนของพี่ก็พร้อมเก็บกวาด พร้อมเก็บกวาด กวาด
ฉันตัดสินใจได้แล้ว ถ้าเกิดว่าใคร ล้มเจ้าพวกบ้าสองตัวนั้นได้ ฉันจะแต่งงานกับพวกเขา
อะไรนะ
ถ้าอย่างนั้น เราก็มา ใช้กติกานี้ในการตัดสินเลยแล้วกันนะ ใครชนะ และสามารถล้มมันได้ คนนั้นจะได้แต่งงานกับน้อง ที วี Woman โอเคไหมพวกเรา
อ่ะได้เลยเพื่อน
และทันใดนั้นเองทีวีแมน
ก็จัดการกับ Skibidi Toilet แต่เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน แล้ว ที วี Woman หายไปไหนกันหมดล่ะ
เออเอ้ยมีใครเห็นน้อง ที วี Woman บ้างไหมอะ
ฉันฉันเห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่มีนะ เพื่อนเราหายไปไหนอะ
อย่าบอกนะว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันรู้สึกปวดท้องยังไงก็ไม่รู้
อย่าบอกนะว่าเธอติดเชื้อ
เชื้อบ้าอะไร
ก็เชื้อ โอ้ไม่นะท้องของเธอ